นอนรถบ้านครั้งแรกของครอบครัวเราค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
นี่
ที่เรามานอนรถบ้านแบบนี้ที่พักแม่จำไม่ได้นะคะ
นี้
ลุงทาราอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะที่เขาใหญ่รถบ้านสำหรับสี่คนค่ะชอบมากคือมีเตียงสองชั้นด้วยค่ะเหมาะสำหรับคุณแม่ลูกสองมากใจน้องนิตามากๆเลยความใฝ่ฝันของเขาคือนอนเตียงแบบนี้เลยค่ะห้องน้ำก็โอเคเลยนะคะ
เป็น ที่ ค่ะ ถูก ค่ะ ห้อง
สะอาดดีค่ะ แต่ว่าสำหรับสามีเราห้องน้ำอาจจะเล็กไปหน่อยค่ะว่ารถบ้านนะเนาะพื้นที่มันก็มีใช้สอยอย่างประหยัดหน้าต่างตรงนี้นะคะ
ค่ะ แต่ ตรง
สามารถเปิดดูวิวได้เลยเสียดายอยู่อย่างเดียวเลยนะคะ
เลย
ที่นี่คือมันไม่หนาวคือเรากะว่ามาเขาใหญ่สิ้นปีอ่ะมันจะหนาวใช่ไหมคะ
คือเรา แต่ว่าปีนี้กลับไม่หนาว
อันนี้ที่เราจองคือวิวติดลำธารเลยค่ะส่วนเพื่อนของสามีก็กางเต็นท์อยู่ข้างๆเขามีทั้งห้องพักแล้วก็ลานกางเต็นท์เลยค่ะ
ส่วน ค่ะ น้องนิตาก็ผุบเข้าผุบ
ออกสนุกเขาเลยค่ะตอนที่เข้าเช็คอินอากาศไม่ค่อยเย็นร้อนพอเริ่มเย็นอากาศค่อยดีขึ้นมาหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยออกมานั่งรับลมชมวิวเสียดายจังถ้าอากาศหนาวคงจะดีกว่านี้เลยอากาศเริ่มมืดก็ป้อนข้าวเย็นน้องจริง
ค่ะ อะ เอาค่ะ
ๆ นี่ไม่ใช่การมาพักผ่อนนะคะ นี่คือการมาเปลี่ยนที่เลี้ยงลูกจ้าใครบอกว่ามีลูกเล็กแล้วเที่ยวไม่ได้สำหรับเรากระเตงไปด้วยทุกที่ที่แม่กินคือเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะสุขของเราก็คือการได้กระเตงลูกไปเที่ยวทุกที่ที่เราไป
ค่ะ ได้ นี่ค่ะ ความค่ะ
ถึงจะเหนื่อยแต่ความเหนื่อยนั้นมันก็มีความสุขซ่อนอยู่
ค่ะ
เราได้เห็นพี่น้องได้นอนเล่นกันแบบนี้โคตรมีความสุขเลยค่ะ
ค่ะ